สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้า/บ่ายนะคะ ประจำวันที่ 20 ธันวาคม 65 เนาะ กับ VIP เช้า/บ่ายเนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้ากับบ่าย เช้าตัวเด่นก็คือ 1 กับ 5 นะคะ 10 12 13 15 16 19 50 51 52 54 56 59 จับคู่ก็ 1 2 2 1 1 4 4 1 1 5 5 1 4 5 5 4 เนาะ ง่ายๆ สั้นๆ 3 ตัวก็ 1 4 2 4 2 4 5 2 2 1 6 4 5 1 เนาะ ต่อไปบ่าย 4 กับ 7 6 กับ 9 4 0 4 1 4 2 เริ่มแต่ 0 เด้อ 4 0 4 1 4 2 4 6 4 7 4 9 7 0 7 1 7 2 7 3 7 4 7 6 7 9 4 7 9 7 9 1 4 6 0 0 9 7 นะ จับคู่ก็ 4 6 6 4 4 7 7 4 7 9 9 7 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ซื้อด้วยกันเช้ากับบ่ายนะคะ สำหรับคนที่ชอบเล่น VIP ถ้า ตลาดหุ้นปกติปิดก็ VIP เช้า 2 กับ 5 3 กับ 6 2 0 2 3 2 5 2 6 5 1 5 0 5 1 5 2 5 3 5 6 2 5 1 6 5 3 1 3 2 3 2 6 3 2 6 จับคู่ก็ 2 3 3 2 2 5 5 2 5 3 3 5 5 6 6 5 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ VIP เช้ากับปกติธรรมดา 2 กับ 5 มาเหมือนกันนะคะ ต่อไปบ่าย 3 กับ 6 4 กับ 7 3 1 3 4 3 6 3 7 3 9 7 0 7 1 7 3 7 6 7 4 7 6 7 9 3 7 9 4 7 1 1 3 6 3 7 4 3 6 6 3 3 4 4 3 3 7 7 3 6 7 7 6 4 7 7 4 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะนี่จับคู่ซื้อด้วยกันเนาะ อันไหนที่มันตรงกันก็จดไว้ก่อนเด้อเช้ากับบ่ายนี้4 กับ 6 ตรงกันเนาะ4 6 7 มาตรงกันสำหรับ VIP ก็ 2 กับ 5 มาตรงกัน อันไหนที่เหมือนกันก็จับไว้ก่อน ต่างกันก็เพิ่มเข้าไปเนาะโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าสมมติตลาดปกติปิดนะ แล้วก็ลง VIP ไว้ให้